สวัสดีครับผมแซ็ค ชุมแพครับก่อนที่จะ ก้าวเข้ามาเป็นศิลปินนะครับ แซ็คก็ เดินสายประกวดร้องเพลงมาก่อนนะครับผมประกวดตั้งแต่ อายุ 11 ขวบนะครับผมจนมาถึง15 ขวบแล้วก็ เลิกร้องไปสักเกือบ 6-7 ปีนะครับเพราะว่าประกวดทีไรก็ บ่เคยชนะจักเทื่อครับผมก็เลยรู้สึกท้อแท้นะครับผมกลับมาร้องเพลงใหม่เมื่ออายุ 21 ปีครับผม
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้กลับมาร้องเพลงอีกรอบ
ก็ ทั้งคุณพ่อคุณแม่ครับผมคอยผลักดัน ครับผม ให้มาประกวดเสียดาย ในน้ำเสียงของเราประมาณนี้นะครับผม ก็ได้เข้า มาประกวดในรายการกิ๊กดู๋สงครามเพลงนะครับก็ได้แชมป์เงินล้านนะครับผม แล้วก็ได้มารู้จักกับพี่เอ๊ะต้นไม้มิวสิกแล้วก็แต่งเพลงให้เพลงหนึ่งครับผม ที่ทุกคนรู้จักดีครับผมชื่อเพลงคำแพงครับผม